สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะพับเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ สวยมากเลย เราก็นำเอาริบบิ้นนะคะมาตกแต่งให้สวยงาม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์เราก็มีลอตเตอรี่สองใบนะคะ เอามาแปะติดกัน แล้วก็มีริบบิ้นสวยๆที่เราชอบลายที่เราชอบค่ะ ตัดมาประมาณสองนิ้วนะคะ ห้าเส้นค่ะ เพื่อจะนำมาตกแต่งตรงนี้นะคะ ให้สวยงาม มีเพชรสติกเกอร์ค่ะ มีโบ มีเทปกาวสองหน้า เทปใส เหรียญ และก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็นำเอาลอตเตอรี่สองใบค่ะ มาแปะเทปใสตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้ติดกันจะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จากนั้นก็หัน ลอตเตอรี่มาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการพับครึ่งค่ะ ตรงนี้ให้รีดเยอะๆนะคะ จากนั้นก็คลี่ออกค่ะ หันมาด้านนี้ แล้วก็พับทบขึ้นไปค่ะ รีดเยอะๆนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ให้เราดูตรงที่เรากรีดไว้แบบนี้นะคะ ให้พับตรงช่วงนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะ พับแบบนี้ เข้าหากันทั้งสองฝั่งค่ะ จะได้รูปทรงสามเหลี่ยม ได้รูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะพับปลายนี้นะคะ เข้ามา ให้ได้แบบนี้นะคะ แต่อย่าเพิ่งพับ หรืออย่าเพิ่งรีดค่ะ แล้วก็พับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามา ให้ปลายนี้ชนตรงมุมเลยค่ะ จากนั้นก็รีดเลย แต่ก่อนจะรีดให้ดูก่อนนะคะว่าเขาเท่าๆกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หันมาข้างหลังก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะ ให้เท่ากับข้างหลังนะคะ พอได้ทั้งสองฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะคลี่ออกมาค่ะ กางออกมา จากนั้นให้หันด้านนี้ค่ะ แล้วพับข้างขวานี้นะคะ เข้ามาให้โดนตรงที่เราเคยพับเอาไว้นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ ทำอีกด้านแบบเดียวกันค่ะ พับให้มาตรงเส้นเลยนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะทำข้างหลังให้เป็นแบบเดียวกันค่ะ พอเราพับทั้งสองด้านเหมือนกันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะพับด้านข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ พับขึ้นมาแค่ แค่นี้นะคะ แล้วก็ ย้ำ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 เยอะๆเลยค่ะ เราจะทำเป็นก้นกระเป๋านะคะ เราก็ค่อยๆกาง ลอตเตอรี่ออกมา แล้วเราจะเห็นรอยพับแบบนี้นะคะ ให้กางมาแล้วก็ ให้จับตรงที่เป็นมุมค่ะ นี่นะคะ เราจะเห็นเส้น จับเขาให้เป็นเส้นเลยค่ะ จะได้เป็นก้นของกระเป๋า เราทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะจับตรงปากกระเป๋าค่ะ ตอนนี้ ปากกระเป๋าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับด้านขวามือค่ะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วซ้ายมือเหมือนกันค่ะ พับเข้ามา นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นตรงที่เป็นมุมแหลมข้างบนนะคะ ให้เราพับ เข้าไปข้างในค่ะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ ตรงข้างหลังนะคะ อีกฝั่งหนึ่งทำให้เหมือนกันเลยค่ะ พอเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงมุมนี้ เดี๋ยวเราจะ พับเข้าไปค่ะ แต่ก่อนจะพับพยายาม กรีดข้างๆนี้นะคะ ที่เป็นตามมุมของแต่ละ มุมอะค่ะ ของแต่ละเหลี่ยมค่ะ เราก็ทำให้เขาคมก่อน ทีนี้ พอเราพับเข้าไป เขาก็จะได้สวยงามแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็ได้ปากกระเป๋าตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ใส่เหรียญค่ะลงไป ต่อจากนั้นก็จะใช้เทปกาวสองหน้านะคะ ปิดกระเป๋าเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ตัวกระเป๋าแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการตกแต่งกระเป๋ากันค่ะ ทีนี้เราก็มาตกแต่งกระเป๋ากันค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ความยาวอยู่ที่สองนิ้วนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะ เราจะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นมาวางเรียงกันนะคะ ให้เป็นแผ่นหนึ่ง โดยใช้เทปใสค่ะ ในการเชื่อมต่อกัน เราก็ดึงเทปใสนะคะ ให้ความยาวยาวกว่าริบบิ้นที่เราตัดเอาไว้ พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำเอา ริบบิ้นค่ะ มาวางเรียง เอาด้านที่ไม่สวยลงนะคะ อย่าเอาด้านสวยลง ลงไปหนึ่งเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สองมาต่อกันค่ะ เราจะต่อเรียงกันไปค่ะ เวลาต่อก็พยายามต่อให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ และอีกสองเส้นเราแปะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาแปะให้มันเชื่อมต่อกันให้เป็นสี่เส้นนะคะ ก็จะได้แผ่นหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอากรรไกรค่ะมาตัดให้สวยงาม ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กะระยะดูให้สวยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวก็เอาไปทาบกับตัวกระเป๋าของเราค่ะ ให้เอาด้านที่เป็นด้านตั้งขึ้นนะคะ อย่าเอาด้านนอน นี่ค่ะ เราก็มาทาบกับกระเป๋า จากนั้นก็ใช้เทปกาวสองหน้าค่ะ แปะปลายตรงนี้นะคะ แปะข้างเดียวพอนะคะ แล้วเราก็นำไปแปะที่ตัวกระเป๋าค่ะ ในการแปะก็ให้ดูข้างที่เราอยากจะโชว์ด้านไหนนะคะ ด้านไหนที่เราไม่โชว์เราก็แปะเข้าไปเลยค่ะ เวลาแปะก็ให้เขา balance กันด้วยนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังให้เท่าๆกันด้วยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่ะเราจะเห็นตัวริบบิ้นนะคะ สี่เหลี่ยมของเรา มันจะเกินออกมา เดี๋ยวก็จะเอากรรไกรค่ะ มาตัดส่วนที่เกินออก เราจะเห็นส่วนที่เกินอยู่ข้างๆนะคะ ให้ตัดเลยค่ะ ตัดสูงขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เกินมานิดนึง ก็ตัดให้พอดีค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงปากกระเป๋านี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดให้เป็นแบบครึ่งวงกลมค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าใครจะตัดเป็นครึ่งวงกลม หรือจะตัดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ปิดลงมา ก็ใช้เทปกาวสองหน้าค่ะ แปะเลยนะคะ พอเราแปะสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็นำเอาโบนะคะ มาติดตรงกลางให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราจะทำหูกระเป๋า เราก็ใช้ริบบิ้นที่เราตัดเอาไว้นะคะ มาตัดแบ่งครึ่งหรือว่า แล้วแต่ค่ะว่าใครจะเอาแบบหนาหรือบางก็ได้นะคะ ตัวที่ทำเป็นหูกระเป๋าค่ะ เราก็จะนำมาติดเทปกาวสองหน้าสองด้านนะคะ แต่ขอแนะนำว่าให้ใช้กาวร้อนค่ะ เพราะเขาอาจจะดีดออกได้นะคะทีนี้เราก็นำไปแปะข้างบนเลยค่ะ แปะข้างขวานะคะ แล้วก็ไปแปะข้างซ้าย ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้กาวร้อนหมดเลยค่ะ ในการแปะของริบบิ้นค่ะ เพราะริบบิ้นนี่จะดีดตัวออกได้นะคะ ถ้าเราใช้เทปกาวสองหน้าที่ไม่ค่อยแน่นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะประดับด้วยเพชรค่ะ ตรงนี้นะคะ จะได้ดูเหมือนกับกระเป๋ามากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ กระเป๋าของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมุ้งมิ้งมากเลย อันนี้ตรงที่เป็นสีม่วงนะคะ ริบบิ้นเพื่อนๆใช้แบบที่เราชอบสีที่เราชอบก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าถือของเรา